นาปานสตินั้นมีอานิสงใหญ์ญ่มีอานิสง์เป็นอเนกประการเช่นแก้อกุศลได้แก้กรรมได้และที่สุดคือการเจริญอาณา,าปานสตินี้นำไปสู่การบรรลุธรรมได้อานิสง์สูงสุด แห่งอาณาปานาสติสองประการภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ก็อาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ช<า>ัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษา,ว,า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 ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้ระงับอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออกภิกษุทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ภิกษุทั้งหลายเมื่ออาณาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอนิสงอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คืออรหัตผลในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามีภิกษุทั้งหลายเมื่อ,อนาปาณสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ผลอานิสงส์เจ็ประการย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ผลอานิสงส์เจ็ดประการเป็นอย่างไรเล่าผลอานิสงส์เจ็ดประการคือ 1. การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันนี้ 2. ถ้าไม่เช่นนั้น ย่อมบรรลุอรหัตผลในการแห่งมรณะสถ้าไม่เช่นนั้นเพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยตห้าย่อมเป็นอันตราปรินิพพายิคือผู้จะปรินิพานในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึง่งสถ้าไม่เช่นนั้นพระสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยตห้า ย่อมเป็นอุปหัสจะปรินิพพายีคือผู้จะปรินิพานเมื่อใกล้จะสิ้นอายุหถ้าไม่เช่นนั้นเพราะสิ้นโอรมภาคิยะสัญโยตห้าย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายีผู้จะปรินิพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรมากนะัก6ถ้าไม่เช่นนั้นเพราะสิ้นโอรมภาคิยะสัญโยตหา้า ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายีผู้จะปรินิพานโดยต้องใช้ความเพียรมาก 7. ทำถ้าไม่เช่นนั้นรสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยตห้าย่อมเป็นอุดทังโสโตโอกนิทคามีผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่อกนิทพ,พภิกษุทั้งหลายอาณาปานสติ อันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แลผลอานิสงเจ็ดประการเหล่านี้ย่อมหวังได้ดังนี้